ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ จากกรุงเทพนะครับมาถึงวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ลานจอดรถครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับผม ครับตอนนี้เราก็กำลัง เดินทาง ไปทำบุญนะครับ ไหว้พระที่ ศาลานะครับผม ที่ศาลาวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ สดๆนะครับ บริเวณ ลานจอดรถนะครับ ด้านหน้านี่ก็เป็นทีมงานของเรานะครับที่มากันในวันนี้นะครับผมนะครับ วันนี้เรามาสองรถทัวร์นะครับผม นะครับ ครับตามผมเข้ามาดูบรรยากาศด้านในวัดได้นะครับผม นะครับ ก็ยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเขมราฐออนทัวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผม หลังจาก คลิปก่อนหน้านี้ครับ ก็เป็น เป็นบรรยากาศในการเดินทางนะครับผมในบนรถทัวร์นะครับ นะครับ ทีมงานของเรานะครับ ตอนนี้กำลังทยอย เดินเข้ามาในบริเวณ วัดนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นบรรยากาศที่ ที่ลานจอดรถของวัดนะครับ ลานจอดรถ นี้ สามารถ รับรถได้ประมาณเกือบ ประมาณร้อยถึงสองร้อยคันนะครับผมในแต่ละวันนะครับ นะครับ ผู้คนก็ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับกับวัดในวันนี้นะครับ เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับ นะครับ ทีมงานเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในวันนี้ที่ได้เข้ามา ร่วมทำบุญด้วยนะครับผมนะครับ ผู้คนก็ทยอยหลั่งไหลกันเข้ามานะครับรถเข้ามาไม่ขาดสายนะครับผม นะครับ บรรยากาศโดยรอบในวัดหลวงพ่อโสธรนะครับผม นะครับตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังเดินเข้าไปที่ศาลานะครับ เพื่อจะไป ไหว้พระนะครับ แล้วก็ทำบุญ ร่วมกับทางวัดนะครับ นะครับ อันนี้วัดนี้ก็เป็นวัดที่ใหญ่พอสมควรครับผม เป็นวัดที่มีชื่อเสียงครับที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม นะครับเขาที่นี่ก็รับเจิมรถนะครับผมรถใหม่รถ เก่าที่เราซื้อออกมานะครับ สามารถนำมาเจิมได้นะครับผม นะครับ ชมบรรยากาศภายในวัดไปก่อนนะครับผม ครับ อยู่กับผมเขมราฐออนทัวร์ไปอีกนะครับผม สวัสดีไปยัง เอฟ ซี นะครับ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ นะครับ ที่เข้ามาชมติดตามนะครับ ทั้งประเทศ ลาวแล้วก็ พี่น้องที่ทำงานที่ต่างประเทศนะครับผมที่ติดตามในช่องเขมราฐออนทัวร์นะครับผม ผมก็จะ นำภาพบรรยากาศ ในการ ท่องเที่ยวในทริป ท่องเที่ยวประจำปีนะครับ ของบริษัทนะครับผมให้พี่น้องได้ชมกันนะครับในวันนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามา เดินเข้ามาถึงนะครับ บริเวณภายในศาลา ที่เราจะมาทำบุญไหว้พระกันในวันนี้ครับ นะครับ คนก็ เยอะนะครับ วันนี้แน่นวัดแล้วครับ นะครับ ชมบรรยากาศการทำบุญของเราไปเรื่อยๆนะครับผม ครับคลิปหน้าอาจจะมี การเดินทาง ต่อนะครับ เพราะว่าจุดหมายปลายทางของเราคือจังหวัดชลบุรีนะครับผม เราจะไปพัก อยู่ที่ ริมชายหาดพัทยานะครับผม ในวันนี้ทริปเที่ยวประจำปีของบริษัทนะครับผม นะครับ เดี๋ยว มีภาพบรรยากาศ ตอนที่เราทำกิจกรรมกลางคืนด้วยนะครับผมจะมีสนุกสนานกันแค่ไหนนะครับกับ